สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะ วันนี้ก็เดินทางมาตามตัวเลขที่วัด ปู่สำนักสงฆ์นะคะเนาะ ที่วัดปู่สำนักสงฆ์นะคะงวด1 กันยายนโค้งสุดท้ายนะคะเนาะท่านผู้ชมว่าปู่จะเน้นให้ตัวใดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้นกน้ำแน่นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามปู่นำกันเลยนะคะ ไปรับชมรับฟังนำกันว่างวดนี้จะได้ตัวใดนะคะสำหรับตัวเลขนะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งด้วยค่ะเด้อ
บ้านบงไหม
อืม อยู่วัดป่าบ่ครับ
วัดบ้านน่ะเนาะ
วัดบ้านเนี่ยหลวงพ่อติ๋วนี่ไหมจักบ่พ่อติ๋ว
ที่เฮาไปถามเอาเลขกันน่ะ
โอ้อยู่ต้นโพใหญ่น่ะ
หลวงพ่อย่าเสนอหลวงพ่อติ๋วนี่อยู่รอหอระฆัง
ครับอยู่เลาะอยู่หอระฆัง
อยู่หอระฆังนั่นแหม
เออนี่แหละ
อยู่ต้นโพ อยู่ข้างต้นโพกุฏิเพิ่น
โค้งสุดท้ายดิ
ครับ
โค้งสุดท้ายได้เจ้าค่ะเดี๋ยวไปเพิ่ม
โค้งท้ายได้ปู เมื่ออัน มีหอดเอาเพิ่ม อัน เมื่อนี้ก็ตอนบ่ายๆนี่ก็รุ่งฝนเลยครับ
เป็นจังไดปู ปันดีปะ
ว่า มันขึ้นความลับเป็นบาทได้มันขึ้นนี่ไหม
บ่
มันจะบ่เก็ตหนึ่งบ่เก็ตหนึ่งแปดหนึ่ง
71
อืม
7181
7181
คืออยู่ปู่
ความว่าเป็นบาทตัวศูนย์บ่มีทั้งมวล
ครับบ่มีผมก็ว่าบ่มี
ประกันศูนย์มีตอนหนึ่งนี่มาแน่นอน
ครับแม่นอยู่หนึ่ง
หาหนึ่งจั่งซี้คือบ่ปู่
บ่หาหนึ่งบ่มา
บ่ติ
โอ้หาหนึ่งบ่มา
หาหนึ่งก็บ่มา
บ่
วาย
เบิ่งคลิปอยู่บ่มาหรอก
คือว่าจั่งซั้นวะ
ผู้ใดรับประกัน1,000%ปาดคอเลย
โอ้ โอ้
เออ
เออปูมั่นใจคักเลย
โอ้มั่นใจเด้อ
หาหนึ่งบ่มา
หาหนึ่งบ่มาเนาะครับเนาะ
เปิด
แล้วเก็ตหนึ่งนี่บ่แน่นอน
ค่ะ
71 7181เนาะครับเนาะ
7181นี่
แปดถึงอัน
71คือว่าอันให้70%นึง
ค่ะ
พระเยซูเอามามื้อเช้านี่เขามานี่ล่ะ อาจารย์ซื้อไว้น้ำเพิ่น ตัวได้หาตัว เพิ่นเลยมาบอกว่าได้70%เด้อ
แม่นอยู่บ่
70
จะว่าอยู่เนาะ
อยู่บ้านนั่นบ่
บ่มีเด้อปู่มีแต่
อยู่บ้าน
บ่มี
มีแต่แปดหนึ่ง
81
มีแต่พระเยซูว่า
มีแต่ 81
บ่
เออ
70
พระเยซูเราอักเอาว่าซื้อว่าใส่หัวเสือ
เออ
81หันก็ได้เต็มอยู่เด้
เออได้เต็มหัว71ก็บ่มีผู้อั้นซ้ำ
เจ็ด อันไอ้71คนอันยานายังบ่เต็มบ่มีเลย
71 ก็บ่มีน้ำยานาก็ได้
บ่มีเด้
เลขก็มีตำนี่ลาก็7181ก็โตให้ลาก็โตที่แรกลาก็6 416 14นี่ล่ะ อันเดียวอีกตัวนึงก็ อันเดียวสันเดียวเลขเดี๋ยวเอาอยู่บ่เลขรถ
เรื่องรถอะไรค่ะ
เลขรถ
เมื่อไป
48 84เหรอ
นั่นไหมขณะที่ในบ้านกูยังแลนตัดหนารถเลย
นี่แหละ
เจ้าที่ว่าแม่ที่ให้โชคบ่ของ
4838
โอ้38
38 48 แต่48นี่
สาม
บ่ได้
มักเด้ 48นี่มัก
บ่ได้ครับ
อันอยู่บ่
มันเต็ม
เต็ม
ที่เอาน้ำย่ายหน้า20ตัวมื้อเช้าเราแบ่งให้10ตัว
ตัวใดคะ
38
อืม
นี่แหละแต่ว่า38แต่ว่ากับความหมายนี่ ว่าเพิ่นเรื่อง นี่แหละมักตัวสองตัวนี่แหละแต่ว่าตาเก่าดิตาว่าตาใหม่จะเป็นจังได๋ท่านล่ะ
งู
ครับ
โอ้ค่ะงูแลนตนาติ
ขนาด ขนาดอยู่ในบ้านนี่นี่แม่นในบ้านผมมือไปบ้านนี่ดิไป
อ๋อค่ะ
หาหลวงพ่อติวมือนั่นไหม
ให้โชคแล้วค่ะ
บ้านนี้
เลขรถปู่
อะไรนั่นยุ่งมองร้านค้าเฮียนพญานาคมันจะได้จังได้งูแลตัดมาก
อืม
เอ้าขนาดอยู่ในบ้านยังมีงูอยู่มันบ่แม่นให้โชคหรือเปล่า
โอ้เนาะ เว้ยเอาตัวเดียวแคนๆนี่ละปู
เอาก็สองตัวนี่แล้วสองตัวนี่แล้ว
ค่ะ
ว่ามื้อเช้าผมซื้อได้หน้าตัวเดียวได้เพิ่นให้10ตัว38ตัวเดียวเลยผมซื้อ
เรียกรถมันก็มี4838
ค่ะ
อันนี้ซื้อ3ตัวก็ซื้อ338เฮ้อ
4 483
383บางทีนะ
อืม
แล้วกันนั่นละเลขอันนี้มันเลขปฏิหารดอกก็ส่วนมากจะออกเลขปฏิหารนี่นะ
ครับ
ค่ะ มั่นใจเลยนะปู
มันใจอยู่ดิ
อืม
อันนี้ผู้มันใจ38เลื่อน17ครับ
ก็17นี่ความหมาย17นี่ บ่แม่นอัน เลข17นี่ก็จะตีว่า17นี่บ่แม่นฝันดอก ไม่ออกไปผู้ฝัน
โอ้ครับ
ถ้าไม่ออกฝันเห็นทำใดฝันเจียวทำใดนี่
โอ้
มันจะออกรถเลขอันเลขอายุดิเลขพศเกิดนี่
ครับโอ้
แล้วบางงวดมันออก17นั่นน่ะงวดมันออก17
ออก
71นั่นน่ะ
ออก17ลาง
นั่นล่ะเขาจะไม่ออกไปฝันเจียวที่งวดนั้นก็เลย ตามหาซื้อบ่ได้ งวดนี้ก็ไม่ออกมาฝันเจียวว่าฝันเจียวหัวซาเดียวซั่นน่ะเพิ่นว่า
โอ้
ฝันเจียวก็ซื้อแต่ว่าเลขกันพศมันเคยออกพศเด้
อืม
แต่บ่ออกอายุ ก็47ปีแล้วแต่ว่าบ่ออกดอกส่วนมากมันสิออกแต่พศ
ออกพศนี่ครับ
พศ
โอ้พศ17
พศ17บ่ออก17ก็ออก71
ก็เลยปูก็เลยว่า17 18นาะครับเนาะ
เออ
7 18กับ38
38 48
38 48ทะเบียนรถงูแล่นตัดหน้ารถเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็เลขปฏิหารย์เพิ่นก็ว่าอยู่ตัว ไม่ออกเช่นเอาแล้ว มันก็เคยมีปฏิหารย์เด้ ว่าหันออกยามใดมันจะสอบให้โชคไปดิ ก็สิเป็นจังได๋เท่านั้นว่าตามไม่ให้ติดตาม
<laughs>
48บอกค่ะปู38
48 38
ทะเบียนรถเป็น4838
อืม
<laughs> เขียนงวดหน้า เอา17 18บ่เขียนนะ
ปวดขา
บอเพิ่นให้เน้นมาเด้
เออเน้น48 38
เน้นที่838เด้สิไปเอาหยังหลายแถม
17 18ก็จะไปออกเขาจะถือว่าหลาย
มันเปียงตัง
เปลี่ยนตังค์
เด้
เอ้า
อ
เอา17 18บ่ลงบ่
บ่
บ่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเน้น38กับ48เนาะ
เออ
แม่นบ่ค่ะปู
แมนแมน
น่ะเห็นบ่
อันนั้นไม่ออกเขาเจะฝันคือตักมันสิเป็นจังไดเท่าหรอกเด็ก
เจ็ด
อันบ่ได้บ่เอาค่ะเลขไม่ออกฟันเอาเลขปูเดียวอย่างเดียวแขนๆลดนะปูเนาะ
เออมันเออ แมนแมนแมน
อืม
อันนั้นเลขไม่ออกฝันก็เขาเจะฝันมันบ่แม่นเด้เลข 17กันเลย
อืม
ค่ะ ปูแม่นเอาปูนี่ละ
อืม
เพราะว่ามั่นใจปูมั่นใจว่างูตัดหน้ารถปูกับรถเอานี่แหละนะปูเนาะ
แมน
โอ้ยซื้อหลายมันใหญ่ห้างตัวเอาแขนๆรถ
38 48
เลขปูเนาะ
โอ้
ปู่เฮ็ดอีหยังซะเนี่ย
ว่าโอ้ว่าสิเฮ็ดบันไดไว้แต่
ท่านผู้ชมด้วยๆเฮงนะครับเด้อบ่าย
ขึ้นนั่นขึ้นนี่ไว้เท่านั้นล่ะ
โอ
4 โมง้ มื้อนี้เนาะมื้อที่ ด้วย
อันว่านี่ก็ว่าสิเฮ็ดแต่ว่านี่ล่ะ
ปูอันพอดีอันพากันมันไปออกมาอ้าวปูไปทางใดวะสั่น
ไฟบ่มา
รถบ่อยู่ติ
ไฟก็บ่มามัน
บ่อยู่สั่นก็เลยพากันไป
เลขผู้สำนักสงฆ์เป็นสิเนาะครับเนาะ
อันไฟบ่มามันอยู่บ่ได้เดี๋ยวมันร้อนไหม
อืม
ออกไปนี่ก็
แม่นอยู่ค่ะ
<laughs> ก็เลยไปเล่นน้ำ
ให้เกี่ยวกับปู
เออก็เลย
ปูจ้ะ
หรือว่าไม่ออกที่เขียนเนาะครับท่านผู้ชม
โอ้ยไปเล่นน้ำหลวงพ่อติ๋วก็ได้จะเข้าก็ได้ดอก
พศปูก็
อืม
จ้ะ
แต่เมื่อได้ไฟบ่มาเนี่ยอยู่บ่ได้ดอกมันเป็นไงมันร้อนมันเอามัน
พศ 17 เนาะครับเนาะ
ฮ้อนนะปูเนาะ
หนาว
อันนี้เลขผู้เรียนตัดหนาเนาะครับท่านผู้ชม
อืม
ทะเบียนรถปู
ไอ
ไม่โชคใดมันขวมมาสองงวดแล้วงวดนี่ก็สิให้โชคตัว
เอาแขนแขนเลยนะปูเนาะสองตัวแขนแขนเลย
แม่น อาจจะได้สามตัวก็เอาแซ่ก็838โอ้เออ838บอกเรียก
แม่นแม่นปู่
ค่ะ
พี่ปูให้รอบที่แล้วมั้ง
อืม
838หรือว่า 383วะ383
อืม
838
ปูสิ ปูสิให้โชคให้มันเนาะ
อ่ะ
สำหรับ
838กับตัดเลน88ก็ได้นี่ล่ะเนาะ
แม่นอยู่
<laughs>
บ่มีดอกสองบ่มี
เอา
สองบ่มีดอกมัน
ก็เป็นแต่บ่ถือเลขถ้าวางวัดนี้
หรือว่าบ่มีตังค์
<laughs> ปู่ก็ว่าบ่มีบ่มีนะ
47ก็บ่มีนะ47งวด47 37บ่มีดอกมัน
บ่มีเด้ปู่
เออ
เขาเอาใส่ถุงไว้บ่ปู
<laughs>
แม่นเขาเซ็ตธงไว้แล้วเขาเสียงไว้แล้ว
เอาเสียงไว้แล้วสิ
เสียงไว้แล้วติ
เอาเสียงใส่ถุงไว้แล้ว
เดือนแปดจังได๋สิมาเอา
เขาสิเอา38เท่านี้ละสิ
เดือนแปดไปแห้งจังสิมาเดือนเจ็ดจังไดเนาะ
มันสิบ่แปดสองหนบ่ปู
<laughs> ค่ะสรุปแล้วค่ะเนาะปู่สำนักสงฆ์นะคะให้38แล้วก็48เป็นตัวเน้นนะคะเนาะงวด1กันยายนนี้นะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะเด้อนะคะโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ ปู่ก็เน้นมาที่38 48นี่แหล้วเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักก็ซื้อถ้าบ่มักก็ผ่านนะคะบ่เป็นหยังแนวทางนะคะลงตัวเลขเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ38 48แค่นี้แหละค่ะเนาะ สำหรับปู่สำนักสงฆ์เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะเป็นธรรมดานะคะเป็นเลขนิมิตนะคะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนกนำโชคด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ